เราตั้งใจจะให้ที่นี่ครับเป็นที่ตอบโจทย์เรื่องของประกันชีวิตอย่างครอบคลุม เน้นเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับอำนวยความสะดวกเหมือน one stop service นะครับ ทั้งนี้นะครับเรายังอยากให้ที่นี่เป็น จุดศูนย์รวมของการแลกเปลี่ยนข่าวสาร การให้ความรู้ของตัวแทนประกันชีวิต เน้นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของตัวแทน FA ที่เน้นที่สุดเลยนะครับ อยากให้ที่นี่เป็นบ้านหลังแรกที่อบอุ่นของน้องๆ New Agent ที่จะเติบโตเป็นตัวแทนที่มีคุณภาพในอนาคต
สำหรับการทำงานของสำนักงานนะคะ เรามีการพัฒนาแผนผังการทำงานเนี่ยล้อไปกับสำนักงานใหญ่ค่ะ ซึ่งเรามีแผนกต่างๆ ที่สนับสนุน เช่น แผนกเลขา แผนกการเงิน แล้วก็แผนกส่งเสริมการทำงานของตัวแทนค่ะ ซึ่งแต่ละแผนกเนี้ยเราจะมีการประเมินการทำงานด้วย เพื่อที่จะให้แต่ละแผนกเนี่ยได้พัฒนาตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาองค์กรของเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ผมหวังว่าสำนักงานนิสิตแห่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพลังตัวแทนที่มีความฝัน และช่วยจุดประกายให้เกิดสำนักงานตัวแทนโฉมใหม่เพิ่มมากขึ้น เพื่อยกระดับความเป็นผู้นำในธุรกิจประกันชีวิตของบริษัท AiA ครับ